สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง Rungarun style นะครับ สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ก็มาสูบน้ำใส่ข้าวโพด นะครับ ก็สูบได้สักพักแล้วนะครับ แปลงนั้นก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็พาไปชมบรรยากาศทุ่งนาเช่นเดิมนะครับ หลังจากปลูกไปได้อาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็มีงอกขึ้นมาหลายต้นแล้วนะครับ เยอะแล้วนะครับ แต่บางส่วนก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ นี่ครับก็โอ้ งอกไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็โตพอสมควรแล้วนะครับ ขึ้นประมาณ3นิ้วได้แล้วนะครับ ถ้ารวมใบก็ประมาณ4นิ้วได้แล้วนะครับ 3-4 นิ้วได้แล้วนะครับ จากพื้นดินนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการงอกนะครับ ก็ใส่เม็ด หลุมละเม็ดก็ โอเคอยู่นะครับ ร้อยละ 95 ได้อยู่นะครับ ร้อยละ 95% นี่ก็งอกเยอะนะครับนะครับ แต่ยังไม่ยาวครับ ไล่เลี่ยกันนะครับกับแปลงนี้นะครับ ปลูกไล่เลี่ยกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแปลงที่ปลูกวันนั้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับวันนั้นแปลงนี้ ปลูกแตงนะครับ แปลงนี้วันนั้น น่าจะยังไม่ขึ้นนะครับ น่าจะยังไม่งอกนะครับ ดินมันแห้งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่เห็นสักหลุมนะครับ แปลงนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ยังไม่เห็นขึ้นนะครับข้าวโพด ปลูกไป 2-3 วันนะครับ น่าจะงอกแล้วล่ะครับ แต่ว่ายังไม่ โผล่จากดินนะครับ อันนี้ยังไม่ปลูกอะไรนะครับ ก็ กลัวน้ำมันไม่พอนะครับ ถ้า จะปลูกเยอะนะครับ น้ำในคลองเหลือไม่เยอะนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จไป หนึ่งแปลงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็แปลงที่2ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวเล็กรู้สึกจะพังนะครับ อาการไม่ดีนะครับ ก็เลยไม่สูบต่อนะครับ ต้องหยุดแล้วก็ ไปปรับปรุงแก้ไขก่อนนะครับ รู้สึกว่าเครื่องจะไม่ดี มาตั้งแต่ หลายเดือนแล้วนะครับ แต่ก็พยายามใช้มาก็ น่าจะถึงคราวต้องปรับปรุงแล้วล่ะครับ ได้แปลงเดียวครับ อีกแปลงก็ไม่ได้สูบเลยครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วครับ จะได้ ใช้เครื่องตัวใหญ่นะครับ ใช้เครื่อง คูโบต้า รถไถนาเดินตามสูบเลยนะครับ คิดว่าจะ สูบให้เสร็จนะครับ วันนี้ก็ไม่เสร็จ เครื่องพังไปซะก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ